และในวันนี้เป็นวันที่มีความพิเศษของพี่น้องชาวเจียงใหม่ตัวนะเจ้า
แม่นแล้วเจ้า เป็นวันที่เฮาจะได้เฝ้าชื่นชมพระบารมีนะเจ้า แล้วก็เลยขอเจิญจวนกันไว้ที่นี้เลยนะเจ้าพี่น้องประชาชนเจ้า เจิญจวนประชาชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 ธันวาคม 2563 ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏ chiangmai เขตสลวงขี้เหล็กแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า โดยนะเจ้าสามารถฮับและก็ทรงเสด็จได้ณบริเวณกองบิน 41 และบริเวณปากทางเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่นะเจ้า
เจ้าวันนี้ก็ตั้งแต่เวลาสักบ่ายโมงนี่หลายท่านเกียมตั๋วไปเฝ้าเสด็จแล้วนะเจ้าเฝ้ารับเสด็จแล้วนะเจ้าในการพระราชทานปริญญาบัตรเตือนนี้เจ้าเฮามีบัณฑิตนะเจ้าจากทั่วภาคเหนือมารับพระราชทานปริญญาบัตรและหนึ่งในหันนะเจ้าเป็นคุณยายอายุ 84 ปีเจ้า คุณยายสถาพรพรหมศรีนะเจ้าอายุ 88 ปีจะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตคณะศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์หลักสูตรพัฒนาชุมชนสาขาวิชาการพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่นะเจ้าคุณยายนี่เปิ้นเริ่มเรียนตั้งแต่ปี 56 จบปีนี้นะเจ้าปีนี้ก็คืออายุ
เจ้า
84 ปีนะเจ้าเราจะเข้ารับพระราชทานในวันนี้วันที่ 8 ธันวาคมเราไปฟังความรู้สึกของคุณยายกันนะเจ้า
เรียนมาได้อยู่4 ปีแล้ว แล้วก็แม่ก็มีความภูมิใจ การเรียนนะฮะไม่มีที่สิ้นสุด เราเกิดมาเราก็เรียนแล้วนะลูก ขอให้ตั้งใจเรียน การเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี มันมีประโยชน์สำหรับทั้งตัวเราและทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งสังคม มีความภาคภูมิใจนะฮะปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุด และแม่ก็เป็นบุคคลหนึ่งคนได้ร่วมเขา นะแล้วก็เป็นคนที่ทางราชภัฏเนี่ยเขาเลือกแม่นี่ว่า เป็นบุคคลที่อายุมากที่สุด ก็อยู่ในที่ว่าเราต้องเข้าเฝ้าโดยแม่มีความภูมิใจในราชการทุกพระองค์นะโดยเฉพาะราชการปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10ให้ความเจริญกับประเทศไทยอายุอย่างนี้ยังได้ร่วมกับบุญกับท่านพระองค์ท่านอยู่จะทำให้เรามีพลังขึ้นเยอะ
คุณยายอายุ 88 ปีนี่เป็นยังแข็งแรงนะเจ้า
เจ้า
เนาะ
การเฮียนฮู้บ่มีที่สิ้นสุดและที่สำคัญการได้เข้าสังคมพัฒนาใจสมองอยู่เรื่อยๆเนี่ยเจ้าเนี่ยให้คุณยายมีสุขภาพที่แข็งแรง
แม่นค่ะเจ้า เจ้า แล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะเจ้าเข้าเรียน
แม่นเจ้า
80 จบ 84 ฮับปริญญา 88 การเรียนนี่มันมีความว่าสายเกินไปเลยนะเจ้า
แม่นเจ้า
ขอแสดงความยินดีกับคุณยายตัวนะเจ้า